สวัสดีค่ะ บ้านนาชาแบมค่ะ วันนี้สิมารีวิวให้เบิ่งหน่อไม้ค่ะ เบิ่งหน่อไม้กอนี้ค่ะพี่น้อง จะว่ามีจักตาตุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตาเต่าพี่น้อง เจ็ด แปด บ่เห็น เจ็ด แปด เก้า สิบตาตุ่มพี่น้อง อีกสองมื้อจะเห็นบ่พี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 ่ อุ้ย เปีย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 ก็แม่นสองตาตุ่มโอ้ยอีกอีกอันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่นสิ ปัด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  นอเหลียงอุ้ยหุยอันนี้ก็แม่นปัด มีจักอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดตาเต่าพี่น้อง เขาเจ้าให้โลละยี่สิบบาทพี่น้องว่าพอซื้อพอขายบ่คะ เดี๋ยวอีกจักสองมื้อก็สิตัดไปให้เอื้อยขายอยู่ตลาดแลงบ้านเรา สามสี่กออยู่หั้นก็ ก็พอสิมีอยู่ค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ปลูกหลายอย่างอยู่ค่ะปลูกตะไคร้ ปลูกหน่อไม้ปลูกบักหุ่ง เต็มคูคลองเลยค่ะ ว้านี่ก็มีค่ะ อันนี้ก็มี หนึ่ง สองสาม อันนี้มีสามตาตุ่ม ตาเต่า อันนี้มีหนึ่งตาเต่าค่ะ พอสิได้บ่ว่าสิบโลอยู่บ่คะ นี่ค่ะ น้ำ น้ำคลองเฮาดูดน้ำคลองจากคลอง นี่นี่ล่ะคือไปรดสวนรดต้นไม้ต้นไหลที่เฮาปลูกอยู่ ไปเบิ่งบรรยากาศนะคะอันนี้คือคลองน้ำ ที่ปลูกของ ต่อไปก็สิแม่นไร่นา ทางพู้นก็สิแม่น บักสีดาข่าตะไคร้นะคะ เทิงคลองนี้เราก็สิปลูก อ่าหน่อไม้เป็นที่ยึดนะคะ ปลูกหน่อไม้ปลูกบักหุ่งปลูกตะไคร้ มีแต่แนวอยากปลูกพี่น้อง คันมันแปลน มีแต่แนวอยากเฮ็ด จักผู้ใดสิมาตัดหญ้าให้ หาคนตัดหญ้าให้ เอาคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ บ้านนาชาเหนิง อย่าลืมกด ติดตามกด ซับสไครบ์ กดหัวใจให้นำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ